รู้จักกับ Ghost Face ก่อนไปดู Scream เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสาม หวีดสุดขีด ภาคที่ หก หน้ากากผีจอมไล่เชือดที่ปรากฏตัวบนจอเงินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยตัวละคร Ghost Face ได้ไอเดียมาจากเวส คราเวนกับเควิน วิลเลียมสัน สองผู้ผลักดันแฟรนไชส์ Scream ให้หวีดดังก้องโลกในการสร้างคาแรคเตอร์ฆาตกรปริศนาที่มักออกไล่ล่าฆ่าผู้คนในเมืองวูดโบโรและมีคู่ปรับตลอดกาลเป็นซิดนีย์เพรสคอต สาวสุดแกร่งที่สามารถเอาตัวรอดจากคมมีดของ Ghost Face ได้ทุกครั้งทุกภาค จัดว่าแต้มบุญของเธอนี่สูงจริงๆเลยครับ ตัวจริงภายใต้หน้ากากของฆาตกรนั้นหมุนเวียนเปลี่ยนหน้ากันไปตามเหตุการณ์ในแต่ละภาค แต่สิ่งที่ทุกคนเป็นเหมือนกันคือพวกเขาจะใส่ยูนิฟอร์มสีดำและหน้ากากสีขาว เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงหิวกระหายความรุนแรงมาพร้อมแผนการฆาตกรรมที่โหดเกินต้าน บางภาคก็ไม่ได้มาแบบฉายเดี่ยว จับกลุ่มรวมทีมฆ่าก็มีมาให้เห็น อาวุธประจำตัวของ Ghost Face ส่วนใหญ่คือมีดสั้นปืน หรือสิ่งของใกล้ตัวที่สามารถสร้างอันตรายให้กับคนได้ นอกจากนั้นอีกหนึ่ง signature ของ Ghost Face คือมันจะดัดแปลงเสียงตัวเอง แล้วโทรศัพท์ไปหยอกล้อกับเหยื่อเหมือนเป็นเรื่องตลก ก่อนที่จะลงมือเชือด เพื่อเพิ่มความเดือดดาลในการไล่สับคน จนไอความวิกลจริตติดตลกของตัวละครตัวนี้ ได้กลายมาเป็นอีกหนึ่ง iconic แห่งหนังสยองขวัญ ที่สร้างซีนน่าจดจำไว้มากมาย กว่าเสียงวิจารณ์ที่ค่อนข้างดีกลายมาเป็นหนังขึ้นหิ้งแห่งยุค เก้าสิบ และตัวละคร Ghost Face ก็ยังคงปรากฏตัวอยู่ในแฟรนไชส์ Scream จนมาถึงปัจจุบันนั่นเองแหละครับ